เลิกมันยังไง
เหตุการณ์อันนั้นนะครับ ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ที่พี่ด่าเนี่ยเราเข้าใจดีเลยครับ ตัดสินใจแบบโอ๊ยโอเคไม่ไหวแล้ว ก็ขอเลิกแล้วกัน เราอะตัดสินใจคำว่าเลิกของเราเนี่ยความหมายคือเลิกเพื่อให้เราถอยห่าง แล้วก็มาปรับปรุงตัวกัน แต่น้องเนี่ยน้องตัวน้องใบหม่อนเนี่ยเป็นคนแบบ ถ้าเลิกก็คือจบจริงๆนะอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็ไม่คิดว่าเขาจะคิดอย่างนั้นแต่ว่าคอนเทนต์คนด่าว่าอะไรเงี้ย
หน่อยไหมหน่อยไหมคนด่า
โหชินแล้วครับเพราะว่าเขาด่ากันเยอะครับ
แต่ว่ามันเป็นเหมือนการยิ่งตอกย้ำไปใหญ่เลยว่าแบบโอ้โหมันไม่ใช่รักกันจริงๆหรอกมันแบบ
มันรักกันจริงพี่
เออ
เหมือนสมมติเอาง่ายๆอะพี่ ถ้าสมมติพี่มีแฟนอย่างเงี้ยมันมีปัญหาทุกคู่เนาะพี่เนาะ เราแค่เป็นคู่ที่แบบคนรู้จักแล้วเราก็เลยแค่รู้สึกว่าเราวางตัวผิด แล้วเราก็เป็นบทเรียนที่แบบ พักหลังก็จะไม่ค่อยโพสต์อะไรที่แบบไม่กล้าโพสต์อะไรที่เป็นคู่กันเท่าไหร่กลัว
เปลี่ยนไปดีขึ้นเยอะเลยครับ เขาดีขึ้นมากครับแจ็คเพราะว่าตั้งแต่เขาคบกับน้องใบหม่อนมาเขาก็อันนี้เรื่องจริงคือเขาเลิกนวดเลย เรื่องจริงพี่เขาเลิกนวดจริง ๆ แล้วก็เขาก็ไม่มีการ search IG ชื่อผู้หญิงละไม่มีแล้วเขาก็ไม่ follow IG ใครเพิ่ม มากสุดเขาก็แค่ไปยืมมือถือผมแล้วก็
ใช่อันนั้นนานแล้ว
นานแล้ว
เลิกมันยังไง
เหตุการณ์อันนั้นนะครับ ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ที่พี่ด่าเนี่ยเราเข้าใจดีเลยครับ เพราะว่าเป็นเราเราก็ด่าตัวเองครับ เหตุการณ์ก็คือ
เรียบร้อยมากเลยนะ
มันเป็นยังไง
เรียบร้อยจริง
เหตุการณ์วันนั้นเนี่ยทะเลาะผมเนี่ยบอกเลิกน้องเขาจริง เพราะว่าเราอะ
ทะเลาะเรื่องอะไร
เฮ้ย
ทะเลาะเรื่องอะไร
เขาชอบถามว่าไปไหน
อ้าวถ้าเราก็บอกเขาไปสิเราไปไหน
เราเหนื่อย
เราไปไหนล่ะ
เราเหนื่อยเฉย
เราไปไหน
เราไปนวดหน่อย
อันนี้ฟ้องไทยเลย เพราะว่าช็อตด้วยช่วงนี้ช็อต
แล้วทำไม
อ่างทอง
อ๋อแล้วทำไมไม่ห้ามเขาอ่ะ
อะ
ทำไมไม่ห้ามเขาอ่ะ
ก็ไปด้วยกัน
นี่อย่างนี้ได้แล้ว
เป็นมุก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 
มุกเออ
อ่ะเหตุการณ์จริงๆเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยตอนประมาณ4-5 ทุ่มเราก็แบบมีปัญหากันตั้งแต่ช่วงบ่ายๆเนาะแล้วก็เราก็ ตัดสินใจแบบโอ๊ยโอเคไม่ไหวแล้วก็ขอเลิกแล้วกัน เราอะตัดสินใจคำว่าเลิกของเราเนี่ยความหมายคือเลิกเพื่อให้เราถอยห่าง แล้วก็มาปรับปรุงตัวกัน แต่น้องเนี่ยน้องตัวน้องใบหม่อนเนี่ยเป็นคนแบบ ถ้าเลิกก็คือจบจริงๆนะอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็ไม่คิดว่าเขาจะคิดอย่างนั้นพอผมบอกเออเลิกเลิกเลิกปุ๊บน้องก็เลย โพสต์ story เลยว่าโอเคเราจบกันจริงๆแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งน้องมันก็ พูดแต่ความเป็นจริงอะนะฮะผมก็ตกใจผมก็เลยเห็นน้องก็โพสต์ผมก็ร้องไห้ ผมก็เลยขับรถจากบ้าน
ขับรถไปไหน
เฮ้ย ขับรถจากบ้านพี่มดดำอะไปขอโทษเขา
โอเคโอเค
แบบเออแบบที่แบบ ที่ทำอะไรเงี้ยอยากให้แบบเราปรับปรุงตัวเพราะว่าแบบเราอยากปรับปรุงตัวทั้งคู่อะไรเงี้ยจริงๆผมก็ผิดเต็มๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายปุ๊บเราก็บอกให้เขาลบ story คืนนั้น พอลบเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าเขา cap ทันกันเขาก็เลยมาโพสต์ลงช่วงตอนบ่ายวันหนึ่ง พอลงบ่ายวันหนึ่งปุ๊บ เราก็บอกเฮ้ยเป็นข่าวแล้วว่าหม่อน โพสต์แก้ให้หน่อยว่าแบบเราแบบโอเคกันแล้วอะไรเงี้ยก็เลยเข้าใจว่าเลิกกันไวอะไรเงี้ย
แต่คนมันก็ด่าว่าคอนเทนต์อะไร
ใช่ใช่ใช่ครับคนด่าว่าคอนเทนต์คนด่าว่าอะไรเงี้ย
หน่อยไหมหน่อยไหมคนด่า
โอ้ชินแล้วครับเพราะว่าเขาด่ากันเยอะครับ
แต่ว่ามันเป็นเหมือนการยิ่งตอกย้ำใหญ่เลยว่าแบบโอ้โหมันไม่ใช่รักกันจริงๆหรอกมันแบบ
มันรักกันจริงพี่ เหมือนสมมติเอาง่ายๆพี่ถ้าสมมติพี่มีแฟนอย่างเงี้ยมันมีปัญหาทุกคู่เนาะพี่เนาะ เราแค่เป็นคู่ที่แบบคนรู้จักแล้วเราก็เลยแค่รู้สึกว่าเราวางตัวผิดแล้วเราก็เป็นบทเรียนที่แบบ พักหลังก็จะไม่ค่อยโพสอะไรที่แบบไม่กล้าโพสอะไรที่เป็นคู่กันเท่าไหร่กลัว เพราะว่าอยากปรับปรุงตัวจริงด้วยครับเพราะว่าเหตุการณ์นั้นมันผิดเพราะเราจริงคือเราก็
กลับดึก
ไม่ดึก
<laughs>
ไม่กลับเลย
กลับ
กี่โมงกลับกี่โมง
ผมก็เป็นแนวแบบคือผมก็หยุดทุกอย่างเลย
ตอนนี้เรายังไปเที่ยวอยู่ไหมคะ
ไม่เลยครับคือถ้าเจอผมเที่ยวที่ไหนเนี่ยก็คือ ผมโสดแล้วถ่ายรูปมาได้เลย
ยัง
อันนั้นถ้ารูปเก่า
ไอ้เราติดอ่างไหมอ่ะ
รูปเก่าก็คือไม่เกี่ยวนะ
แต่คนก็ยังสงสัยว่าจะสนุกจะได้แต่งไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
คุยกันไว้อยู่แล้วครับแต่ตอนที่ขอเนี่ยคือนิกกี้น่ารักมากก็คือไปญี่ปุ่นด้วยเพราะตอนนั้นผมไปถ่ายหนังที่ญี่ปุ่นแล้วก็
ครับ
ผมเห็นว่าเป็นวันเกิดน้องใบหม่อนก็เลยแบบเฮ้ยเอาแหวนเนี่ยแหวนโดเรมอนจองน้องใบหม่อนก่อนครับ
ไอ้การกลับมาคืนดีเงี้ยเรามีให้คำมั่นสัญญากันไหมว่าห้ามทำอย่างนี้อีกนะหรืออะไรเงี้ยเราสัญญามีอะไรคุยกันไหม
เราสัญญาแล้วเราปรับนิสัยสันดานเราครับที่เราผิดเพราะว่าเรา
ผิดเรื่องเลย
เราใจร้อนเกินไป
ใช่ใช่ใช่พี่เราแบบไม่แบบมีอะไรต้องบอกผู้หญิงนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งรู้ครับปกติใช้ชีวิตคนเดียว
หรอ
ไม่หมายถึง
ก่อนหน้านี้
แสดงว่าบทเรียนครั้งนี้ก็คือได้เรียนรู้ว่าเราควรจะ
ควรระมัดระวังแล้วก็ควรแบบอย่าทำตัวอะไรเงี้ยต้องขอโทษด้วยนะครับขอโทษจริง
แสดงว่าใบหม่อนเป็นคนเด็ด
ผมสัมภาษณ์สื่ออยู่เพื่อน สัมภาษณ์สื่อ ใช่ครับ
ได้
ผมไป
โอเค
อันนี้ไม่น่ารักเลย
ไม่น่ารักนะเลโอไม่น่ารักนะ เลโอคุณไม่น่ารักกับพี่ๆนะ
นิกกี้ตอน
ครับ
เพื่อนเขาเลิกกันเรารู้ไหม
เราไม่รู้พี่แต่ว่าเราก็มาเห็นใน story ครับเพราะว่าพี่เบียร์ใบหยกเขาก็ส่ง story ใบหม่อนมาให้ผม
กันจอมพลังก็ขยันถามจริงเลย
เรามีปรึกษากันไหมนิกกี้แบบให้คำแนะนำ
ครับ
แจ็คยังไงบ้าง
เราก็โทรไปหาเขาครับเราบอกว่าใจเย็นนะเพื่อนเพราะว่าเราบินไปญี่ปุ่นแล้วก็เราก็นั่งรถไปตั้ง8 ชั่วโมง เอาแหวนไปให้เขาอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
ค่าตั๋วให้ด้วยแหละ
ไม่ครับผมจ่ายเองครับ
เหมือนเราก็มีประสบการณ์ในเรื่องของความรักก็อยากจะแบบให้เพื่อนแบบใจเย็นๆใช่ไหม
อ๋อใช่ครับอยากให้เขาใจเย็นๆครับแต่ว่าเขาคงไม่เชื่อผมครับพี่
แต่ว่าอย่างที่บอกครับผมก็มีปรึกษาเพื่อนบ้างอะไรเงี้ยเพื่อนก็ให้คำแนะนำดีครับ
ใช่ครับแจ็คก็มีปรึกษา FaceTime มาหาอะไรเงี้ย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อ๋อให้ทำมา
ใช่ครับ
อยู่คนเดียวแหละ
อย่างเราคิดว่าเพื่อนมีความรักในครั้งนี้
ครับ
เปลี่ยนไปดีขึ้นไหม
เปลี่ยนไปดีขึ้นเยอะเลยครับ เขาดีขึ้นมากครับแจ็คเพราะว่าตั้งแต่เขาคบกับ น้องใบหม่อนมาเขาก็อันนี้เรื่องจริงคือเขาเลิกนวดเลย เรื่องจริงพี่เขาเลิกนวดจริง ๆ แล้วก็เขาก็ไม่มีการ search IG ชื่อผู้หญิงละ ไม่มีแล้วเขาก็ไม่ follow IG ใครเพิ่ม มากสุดเขาก็แค่ไปยืมมือถือผมแล้วก็
ใช่อันนั้นนานแล้ว
นานแล้วใช่ครับแล้วก็ถ้าเรื่องผู้หญิงเขาไม่มีแล้วตอนนี้
อันนี้เชื่อได้ใช่ไหมเชื่อได้ใช่ไหม
อะไรนะ
เชื่อได้
เชื่อได้เชื่อได้
กลัวใบหม่อนขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่กลัวครับแต่น้องเนี่ยน้องใบหม่อนเขาเหมือนเขาจะขอแค่แบบว่า แบบตัวเขาอะครับขอแค่เรื่องเดียวแบบอย่านอกใจเพราะเขาจะรู้กิตติศักดิ์เราไงเราจะเป็นแนวแบบคือเราอะบอกกับนิกกี้ว่าเฮ้ยถ้าวันหนึ่งเนี่ย ผมเลิกกับใบหม่อนเนี่ย นิกกี้พาผมไปร้านนั้นหน่อยนะ
ตอนนี้มีกี่ร้านคะที่อยากไป
ไม่เพราะว่าตอนนี้พวกร้านเก่าๆเขาขาดรายได้พี่ ใช่ไหมล่ะพี่แจ็คไม่อยู่เดือนนึงก็เป็นแสนนะที่เขาขายไป
แจ็คแล้วมันโอเคไหมกับการเราเปลี่ยนเพราะว่าเอาจริงๆมันอาจจะเป็น
มันก็เหมือนเลิกยาเลิกบุหรี่ มันก็ทรมานอะเวลาขับผ่านมันก็เหมือน
ไม่ใช่แต่ว่าถ้าเกิด แจ็คแต่ถ้าเกิดคนเลิกบุหรี่ยังมีเผลอแอบมั่งนะ คุณมีไหม
มือสั่นไหมมือสั่น
ไม่มีเพราะว่า เราสายมู สายมูนี่แบบต้องจริงจังเลย โอ้ถ้าใครจะเช่าพระเนี่ยก็บอกมาได้เลย
เปลี่ยนเรื่องเลยอ่ะ
เปลี่ยนเรื่องไม่มีครับพี่เพราะว่าแต่พูดแต่ความเป็นจริงนะพี่มันทรมานประมาณหนึ่งช่วงแรกๆอ่ะ ช่วงแรกเพราะว่าแบบอย่างสมมติแบบเพื่อนนึกออกไหมล่ะตอนเพื่อนไปอะไรเงี้ย
มันมีอาการไงกระสับกระส่ายไหมหรือยังไงเราลองเล่าให้ฟังสิ
มันก็มีวิวๆอ่ะตอนขับไปผ่านร้านอะไรเงี้ยขับผ่านแล้วมันก็เฮ้ยไม่ได้อะไรเงี้ย
แล้วมันมีน้องๆทักเข้ามาไหม
อะไรนะ
น้องๆ
น้องๆตามกลับ
น้องๆเด็กเก่า
มี
พี่แจ็คเดี๋ยวนี้ไม่เห็นมาเลยอะไรเงี้ย
น้องๆจะเราไม่ยุ่งเลยอ่ะเราไม่รู้เลยเพราะว่ามันเหมือนแบบถ้าเขาทัก
เครื่องนึง
ฮะ เครื่องเดียวเอาอีกแล้ว
อาการจะมา
ชอบหยอก พี่กันชอบหยอก กำลังมาเลยพี่กัน
หยอกหยอก
กำลังมาแรงเลยพี่กัน
แจ็คตอนนี้สถานะแบบว่าความรักเรายังแข็งแรงขึ้นกว่าเดิม
คือต้องบอกว่าผมอ่ะพวกผม34แล้ว เราจะมีความคุยกันว่าเฮ้ย อยากจะแบบ ลองดูที่แบบว่าเพราะบางทีเดี๋ยวนี้ โลกมันเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยครับมันไม่เหมือนแต่ก่อนเราก็วางแผนว่า อยากจะแบบจริงจังกับความรักครั้งนี้จริงๆอะไรเงี้ยเพราะไม่เคยแบบจริงจังอะไรอย่างงี้เยอะมาก
มองไว้กี่ปีแต่ง
ฮะ
กี่ปีแต่ง
จริงผมไม่ซีเรียสเรื่องงานแต่งนะครับผมมองว่าถ้าพร้อมผมก็แต่ง
อันเนี้ยเห็นเพื่อนเขามี
อย่างคนก็บอกว่าเหมือนเร็วไปแบบว่าเราไปตีตาจองน้องเขาไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ผิดเลยครับคนมองได้เลยครับเพราะว่า
โกรธไหมคนมอง
ไม่โกรธเลยคนด่าผมเนี่ยผมน้อมรับเลยครับเพราะว่าผมเข้าใจพวกพี่ๆเลยเพราะว่าเป็นเราเราก็เคยด่าคนอื่น เพราะเราก็มันเป็นมนุษย์นะฮะทุกคนมีสิทธิ์ด่าหมด
สมมุติว่าถ้าไม่มีกล้อง
ด่าเยอะไป
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ